แค่หลุด
โอ้ สบายแล้วแต่ไม่ต้องประชุมแล้วนะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ฉันหงุดหงิดมาก ฉันบอกว่าให้หาที่ประชุมบริษัท แล้วดูซิทีมงานรื่นรมของฉัน มีอยู่6 7 8 ตัวเนี่ย ต้องมาใหญ่ขนาดนี้เธอดู โอ้โห ให้มาประชุมบริษัท จะได้ประชุมไหม มีสระว่ายน้ำ แล้วก็แบ่งห้อง มี4ห้องนอน นอนได้ห้องละ4คน มีสระว่ายน้ำไม่พอ มี living room ตรงโน้น มีห้องครัวมีสนามหญ้า มีหลายอย่างมากเธอ ฉัน happy มาก สรุปว่า ไม่ต้องแล้วนะคะกับการประชุมค่ะ งานไม่ต้องทำค่ะ เนื้อหาไม่ได้เลยค่ะ ได้เล่นค่ะ ได้เล่นกิจกรรมมากมายนะคะ โอ้โห แล้ววันนี้เราจะได้เล่นน้ำกี่โมงอะเธอ แล้วเขามีอุปกรณ์ครัวทำกับข้าวได้ อุปกรณ์ที่นอนก็ไม่ต้อง นอนเบียด มีทีวีจอใหญ่ยักษ์ มีคาราโอเกะ มีที่เล่นของเด็ก happy มาก ก็คือมาถึงปุ๊บ แม่บอยบอกแล้วค่ะ ถ้าบรรยากาศแบบดีแบบนี้ ไม่ต้องทำงานค่ะ อยากไหมเธออยากดูห้องนอนไหมเดี๋ยวฉันพาเธอไปดูห้องนอนฉัน เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนชุดเล่นน้ำ แต่ตอนเปลี่ยนชุดเธออย่าถ่ายนะ เดี๋ยวเห็นพุงฉันฉันอาย ตึงตึงตึง ห้องนอนมี4ห้องทุกห้องเหมือนกันหมด
ไม่ใช่สี่ห้องสี่หลัง
เออ4หลังนั่นแหละก็ห้องนั่นแหละ แหมเขาบอกว่าฉันพูดผิด มีบ้าน4หลัง1หลังมี1ห้องนอน สวยไหมบ้าน4หลังแทนแทนแทน อุ้ยแอร์ฉ่ำโบ๊ะมาก เขาไม่ห่วงแอร์เนาะเขาเปิดแอร์รอเราเลยอะ ตึงตึงตึงเนี่ยเธอ นอนไปเลยค่ะ4คน4คนก็คือนอนกันไปเลยนะคะอุ้ยที่นอนนุ่มมาก ดี ดี โธ่ ก็คือสมมุติว่า มีปาร์ตี้จะ drink ก็คือ drink เสร็จแล้วก็เดินเข้าห้องนอนหลับเลย ตื่นเช้ามาก็คือเล่นน้ำได้ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนชุดเล่นน้ำนะคะ ห้ามดู แทมแทมแต่แทมแทมเปลี่ยนชุดแล้วนะคะเขาผ้าขนหนูปิดพุงไว้เธออยากดูพุงฉันเหรอ อย่าดูเลย อ๋อห้องน้ำอยากให้ดูห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านเธอคือห้องนึงเนี่ยมันจะเป็นบ้านแต่ละหลังในหนึ่งหลังก็จะมีที่นอนใช่ป่ะแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำก็สวยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ หนึ่งนะย้ำนะไม่กุ๊กกูแล้วก็สะอาด เธอเห็นไหมว่าห้องน้ำอ่ะไม่ได้มี เขาเรียกอะไร เชื้อราทุกห้องมีทีวีนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่า วิวมองเห็นแบบสระไปเลยเธอ
อันนี้จะไปบวชชีหรือเปล่า
เรา ฮะ
เป็นบวชชีเปล่า
ปวดชีปวดแฉะอะไร
โป๊เปลือยเหรอ
โป๊เปือย เธอ สระไม่ลึก แต่ฉันชอบเพราะว่ามันจะได้ว่ายาวๆไง
อ๋อ มีแพยางให้ด้วย
อุปกรณ์เขาให้มาเยอะนะคะ
โอ้ <laughs> อันนี้ลงกล้องนี้ลงน้ำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะกล้องครูจะพังนะคะ
โอ้โห
ดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ค่ะ
อะไรเออประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้เออ เออทรงตัวทรงตัวทรงตัว
ดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์
โอ้ได้อยู่เด้อ สบายแล้วแต่ไม่ต้องประชุมแล้วนะ
ไหนเพิ่งบอกว่ามาประชุมงานกันแล้วก็คือให้กูมาเล่นน้ำ
หัวหน้าเล่นน้ำแล้วเราก็รอดแล้ว ว้าย
ผ่านไม่รักดี แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
ยังไงล่ะ
เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปย่างหมู มีเตาบาร์บีคิวมีห้องครัววันนี้มีไก่ทอดไก่ย่างไก่อบคอหมูย่างฉันเตรียมมาจากกรุงเทพ แล้วก็มีซีฟู้ด ที่นี่ชื่อวินวิลล่า WIN วิลล่าวินวิลล่า เอาจริงเธอ มาพัทยาไม่จำเป็นต้องไปนอนริมทะเลเราไปกินข้าวใช่ไหมเรากลับมาตรงนี้เพราะพี่บอยไม่ค่อยชอบเล่นน้ำทะเล นี่คือ ตอบโจทย์ แล้วมันใหม่เพื่อนคนไหนมีครอบครัวมีลูกก็ให้ลูกมาเล่นเพราะมี สนามเด็กเล่นทั้งในร่มแล้วก็ outdoor แล้วคนที่ปาร์ตี้ ก็กินกันไปอยากเล่นน้ำก็ได้คาราโอเกะก็ได้ ย้ำนะคะ ราคาถูกเวอร์ วินวิลล่า